ปอเปี๊ยะสดค่ะ ปอเปี๊ยะกุ้ง แล้วก็ปอเปี๊ยะปูนะคะ Eeds channel สวัสดีค่ะทุกคน นี่ค่ะ อีกำลังให้เพื่อนๆดูอะไรไหมคะ นี่ ร้านเย็นตาโฟเจ๊กิมค่ะ ร้านนี้จะอร่อยทั้งเย็นตาโฟแล้วก็นี่ค่ะ ปอเปี๊ยะสดนะคะ ปูกับกุ้งนะคะ ชุดละ 50 บาท วันนี้อยากทานค่ะ มีโอกาสได้มาทาน เพราะว่าเพิ่งออกมาจากโรงพยาบาลและยังไม่ได้เข้าที่ทำงานกะว่าเดี๋ยวจะ ทานอะไรให้อิ่มก่อนเข้าไปทำงานนะคะ ก็เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันค่ะ เราไปดูกันว่า วันนี้อีจะสั่งอะไรบ้างนะคะ ไปกันเลยค่ะ เมนูแรกที่สั่งวันนี้นะคะ ก็จะเป็นปอเปี๊ยะกุ้งแล้วก็ปอเปี๊ยะปูค่ะ ชุดละ 50 บาทนะคะ มี 2 ชิ้นค่ะ พิเศษนะคะนี่ค่ะพริกดองค่ะทุกคน ร้านนี้เขาจะอร่อยมากเลยนะคะ เขาจะไม่หวานค่ะ รสชาติเขาจะอร่อยแบบธรรมชาตินะคะ อร่อย คือจะชอบมากๆ คือมาทุกครั้งจะต้องสั่งทานทุกครั้งเลยค่ะ นั่นคือปอเปี๊ยะกุ้งและปอเปี๊ยะปูค่ะ ถามว่าร้านเจ๊กิมอยู่ตรงไหน อยู่ตรงตลาดศาลเจ้านะคะ วันนี้ที่ดีใจว่าจะได้ทานเหตุผลเพราะว่ามาทุกครั้งไม่มีที่จอดรถเลยค่ะ วันนี้คือฟลุกมาก มีโอกาสได้แบบว่ามาทานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปกติอะก็คือถ้าเวลาตอนช่วงเที่ยงๆอะค่ะ รถจะเยอะใช่ไหมคะ ถ้าเกิดไปจอดรถไกลแล้วต้องเดินมา ก็ไม่สามารถอะไรเงี้ยค่ะ เนื่องจากร้านก็เป็นประมาณว่าไม่ติดแอร์ open อะนะคะ ก็วันนี้ช่วงเช้าค่ะ ประมาณ 9 โมงกว่าๆก็เลยดีใจวันนี้มีที่จอดรถค่ะ เมนูต่อมานี่ค่ะบะหมี่เหลืองโฟนแน่นเครื่องมาก ร้านนี้เขาจะมีชื่อเรื่องการทำเกี๊ยวปลาด้วยนะคะ นี่ค่ะชามละ 60 บาท ผักก็คือผัก เกี๊ยวก็คือเกี๊ยว ลูกชิ้นปลาก็คือลูกชิ้นปลา นะคะ ทานแล้วแบบไม่ผสมแป้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รสชาติคือโอเคมากเลย ถามว่าชามละ 60 บาทแพงไหมสำหรับเอนะ เศรษฐกิจแบบนี้ค่ะ ถือว่าคุ้มมาก คือได้ทานทุกอย่างเหมือนเดิมราคาเพิ่มเติมเพิ่มมาแค่ 10 บาท กับเศรษฐกิจแบบนี้ถือว่าไม่แพงค่ะ แล้วก็จัดเครื่องให้แน่น แล้วก็เส้นก็เยอะค่ะ ผักก็เยอะอะไรเงี้ยค่ะ ถือว่าคุ้มราคาเลยค่ะ เท่าที่เห็นนะ อีก็ลืมดูว่าเขาเปิดทุกวันหรือเปล่า แต่เท่าที่เห็นนะคะ คือมาทุกครั้งจะเปิดทุกครั้งไม่ว่าจะเป็นเทศกาลเขาก็แทบจะไม่ค่อยหยุดเลยนะคะ ร้านนี้ก็ขายมายาวนานแล้วค่ะ ตั้งแต่สมัยอีทเป็นเด็กอะค่ะ ทุกคน มาค่ะ มาทานด้วยกัน เดี๋ยวเราเมนูแรกก่อนเลยนะคะ นี่ค่ะ ต้องชิมก่อนปรุง มาอย่างที่บอกค่ะ อีกผลที่หนักเปรี้ยวเค็มนะคะ เดี๋ยวลองปอเปี๊ยะ ไม่มั่นใจนะว่าไหนปอเปี๊ยะกุ้งหรือปอเปี๊ยะปู พอราดน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็คือจะแยกไม่ออกแล้วค่ะ แต่ว่า ชิมทั้งสองเลย แล้วขออนุญาตไปทานก่อนนะคะ ก็คลิปนี้จะประมาณ 4-5 นาทีนะคะ ก็คือแทบจะไม่มีคำพูดเลยค่ะ เดี๋ยวให้ภาพบรรยายไปแล้วกันนะคะ ภาพบรรยายแล้วก็บรรยากาศเลยค่ะ
มาเขาก็เคยมาที่มา
อีจะบอกว่าร้านนี้อีถูกใจอะไรไหมคะ นี่ค่ะ พริกหยวกดองนะคะ ดองกันเป็นโหลๆแบบนี้เลยค่ะ ใส่ได้ไม่อั้นเลยนะคะ ถามว่าร้านอื่นมีไหม มีจ้า แต่เขาก็จะมีแค่เล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือถ้าเอามากเอาน้อยหรืออะไรเงี้ย ถ้าจะเอามากก็คือต้องขอเขา แต่นี่ค่ะ ตั้งกันเป็นโหลๆแบบนี้เลยค่ะ กินกับปอเปี๊ยะซึ่งมีรสชาติหวานๆเลี่ยนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันจะแบบเปรี้ยวๆของพริกดองนะคะ อร่อยเด็ดสละตีไปเลยค่ะ เลยที่พี่คนที่ชอบทานพริกหยวกอยู่แล้วนะคะ โดยเฉพาะพริกหยวกดอง แต่ไม่ใช่ดองจนเข้าเนื้อนะ คือแบบว่าดองเสร็จแล้วสดๆทิ้งไว้สัก 1-2 ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มาทานคือจะอร่อยมากเลย แล้วก็ปอเปี๊ยะทุกครั้งค่ะ ถ้าทานต้องคู่กับต้นหอมเนาะ อร่อยมากเลยค่ะ ป่ะ ตอนนี้ เรามาชิม เย็นตาโฟกันต่อค่ะ ตอนนี้อีปรุงไปในเบื้องต้นแล้วนะคะ แต่ว่า มาชิมอีกครั้งหนึ่ง เช่นเดิมค่ะ ดักเปรี้ยวก็จะเป็น พริกเผ็ดๆนะคะ ดอง แล้วก็จะมีพริกหยวกดองเช่นเดิมค่ะ หน้าโหลนะตอนแรกเต็มเลยนะ เนี่ยอีตักเหลือแค่นั้นแล้วค่ะ แม่ค้าจะบวกผักก็บวกไปเหอะ ชอบค่ะ กินแล้วต้องกินให้อร่อย ใช่ไหม สโลแกนของอีทคือ อ้วนก็อ้วนเลยค่ะ แต่ถ้ากินแล้วต้องกินให้อร่อย ต้องกินแล้วต้องกินให้สะใจให้เหมือนว่าเราได้กินอ่ะ แต่ถ้ากินแล้วต้องแบบ โอ๊ย กินไปคำหนึ่งอ้วน กินไปคำหนึ่งรู้สึกผิด อย่างนั้นนอนอยู่บ้านดีกว่าค่ะทุกคน คืออย่ากินเลย มื้อนั้นถือว่าอย่ากินเลย แต่ถ้าเมื่อไหร่เราจะกินละ โอเค มื้อนี้เราเต็มที่ไปเลย เราค่อยเป็นลดมื้อต่อไปค่ะ ค่อยว่ากัน นี่ถือว่าอีทานเยอะมากเลยนะ เพราะว่าเมื่อวานตอนค่ำอะค่ะ อีทไม่ได้ทานข้าว แล้วก็ตอนนี้เป็นเวลา 10 โมงกว่าแล้ว ข้าวเช้าก็ไม่ได้ทาน เหมือนกับว่าหิวสะสมอะค่ะ วันนี้ก็เลยเบิ้ลเลยปกติถ้าเกิดว่าทานเย็นตาโฟใช่ไหมคะ ถ้ามาร้านเจ๊กิมอะค่ะ คืออีทจะชอบทานเย็นตาโฟของเขา เลือดเป็นเลือดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือกัดเน้นๆเลยไม่ใช่เศษเลือดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวทานได้แค่เย็นตาโฟอย่างเดียว คือถ้ามากับเพื่อนโอเคปอเปี๊ยะคือคนละชิ้น หรือไม่ก็จะสั่งปอเปี๊ยะกลับบ้านแล้วก็ไปทานอีกทีหนึ่งไม่ย่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่วันนี้เบิ้ลหมดเกลี้ยงเลยค่ะ ทั้งสองอย่าง ตะใจ เดี๋ยวอีแจ้งพิกัดอีกทีหนึ่งนะคะ ร้านเจ๊กิมเกี๊ยวปลาเดี๋ยวนะคะ ร้านนะคะ เย็นตาโฟเกี๊ยวปลาเจ๊กิมนะคะ ชื่อเน้นๆ ชื่อเต็มๆของเขานะคะ อยู่ตรงไหนอยู่ด้านข้างตลาดศาลเจ้า ใกล้ๆกับโคลิเซียม ตลาดศาลเจ้าอยู่ตรงไหน ถ้ามาจังหวัดสุราษฎร์ธานีเข้าไปใน Google Map เลยค่ะ พิมพ์คำว่าตลาดศาลเจ้านะคะ ก็จะอยู่รอบๆบริเวณนั้นเลยค่ะ จะมีของกินมากมายที่อร่อยอร่อยนะคะ ก็ร้านนี้ค่ะ ในสุราษฎร์ธานีจะมีร้านปอเปี๊ยะสดอยู่ไม่กี่ร้านนะคะ แต่เป็นปอเปี๊ยะสดกุ้งแล้วก็ปูนะคะ ถ้าถามว่าร้านไหนอร่อยสำหรับอีทก็ อีทจะนึกถึงร้านเจ๊กิมค่ะ บางครั้งไม่ต้องลงจากรถนะคะสำหรับคนที่ โทรมาสั่งหรือว่า จะซื้อแต่เฉพาะ ปอเปี๊ยะนะคะ เพราะเขาจะใส่ทำเป็นชุดเป็นชุดชุดละ50 บาทไว้แล้ว มาจอดรถเรียบๆก็ได้ค่ะ แล้วก็ ชิดขวาเอาไว้นะคะ หน้าร้านแล้วก็บอกเขาว่าปอเปี๊ยะ1ชุดนะคะ หรือ2ชุด3ชุดแล้วแต่นะคะ เขาก็จะหยิบให้ได้ทันทีค่ะ ไม่จำเป็นต้องลงจากรถ เนื่องจากว่าตรงนั้นเป็นวันเวนะคะ ก็คือสามารถที่จะเทียบรถจอดซื้อได้เลยค่ะ ก็วันนี้เดี๋ยวจะทานให้อร่อย แล้วก็ให้อิ่มให้แน่นเลยนะคะ เพราะว่ามื้อเที่ยงไม่ได้ไปทานที่ทำงานนะคะ เพราะว่าน่าจะไม่สามารถในการทานแล้วนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ ก่อนที่จะจบคลิปนะคะ อีทให้ดูบรรยากาศในร้านนี้ค่ะ ชื่อร้านว่าร้านเย็นตาโฟเกี๊ยวปลาเจ๊กิมนะคะ นี่ค่ะ เขาจะมีราคาติดไว้เรียบร้อยเลยนะคะ มี Clean Food Good Taste ด้วยนะคะ อาหารสะอาดรสชาติอร่อยนี่ค่ะ เจ้าของค่ะนั่งอยู่ขออนุญาตด้วยนะคะ ขออนุญาตเจ้าของร้านค่ะ และนี่ค่ะก็คือลูกจ้าง ตอนนี้นะคะก็คือเป็นเวลาที่แบบว่าช่วงสายๆนะคะ ลูกค้าก็จะยังไม่เยอะก็เลยวันนี้ดีใจมีแค่เรา แล้วก็โต๊ะด้านข้างอีกโต๊ะหนึ่งนะคะ แต่ว่าถ้าตอนเที่ยงนะคะ ร้านนี้เต็มแล้วก็แน่นค่ะ ที่จอดรถก็หายากมากเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวต้องขอตัวก่อนนะคะทุกคน ตอนนี้ทานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อีกกำลังจะออกจากร้านเพื่อที่จะไปที่ทำงานค่ะ ต้องเดินทางอีกประมาณ 20 นาทีนะคะ อีฝากทุกคนนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดหัวใจ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปและ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะคะ ช่อง Eeds Channel นะคะ เดี๋ยวต่อไปอีทจะเอาอะไรมาฝากทุกคนก็คอยดูกันค่ะ ตอนนี้มาถึงโรงเรียนแล้วนะคะ ทุกคนก็ขอปิดท้ายด้วยคลิปของ เด็กที่เข้ามาขออ่านหนังสือ ในห้องทำงานของอีทนะคะก็น้องเขาน่ารักมากเลยค่ะ
อย่าเสียงดังน้องอ่านหนังสือ
ไปแล้วค่ะทุกคนทิ้งบรรยากาศภาพน่ารักน่ารักของเด็กที่ใฝ่เรียนมาให้ดูค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ